ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ ตำบลโคกรามอำเภอจตุรัสพิมานจังหวัดเลยครับ ถ่ายสดๆแดด ถึบ่ายสามบ่ายสี่แดดร้อนจัดเลยครับสิตกบ่ฝนมื้อนี้ครับ แต่ก็ยังมีลมอยู่ครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งถ่ายเล่นไปครับ นี่ถ่ายให้เบิ่งงัวจอย งัวสิบ คอกฟาร์มนี่งัวสิบแปดตัวครับพี่น้อง บ่มีหญ้าจะกินเบิ่งนี่ แต่เหลือต้นสาดบ่จ่อยคักจ่อยแหน่บ่งัวลูกแรกเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าสิมาถามซื้อเพิ่นล่ะเพิ่นว่าบ่ขาย <laughs> เพิ่นสิทนเลี้ยงไว้ ทนเลี้ยงให้มันอ้วนบ่นะว่า คันสิขายเพิ่นก็สิขาดทุนหลาย จังแม่นี่ซื้อมาเจ็ดหมื่นครับพี่น้อง ตัวนี้มันสิขายได้พอหมื่นบ่ครับนี่สู้กันสิล่มเบิ่งแหน่เบิ่งสภาพนะครับ เบิ่งบักปูนี่ก็ สองปีแล้วนี่ครับ เลี้ยงหลายแล้วเลี้ยงบ่ถึงครับพี่น้อง เสียเสียของเลยดิ ของอีแม่นั่นก็คือกันครับว่าลูกแรกเลยดิครับ น้ำเลี้ยงพี่น้องเอ้ยมันมีหยาสด ฟาร์มหมูฟาร์มไก่อ้อมไปเบิดครับ บ้านน้องสิม เพื่อนเพื่อนกองของเรา ครับ สภาพแล้วครับซื้อมาแม่ละหกเจ็ดหมื่นแม่ละแสนครับพี่น้องเอ้ย ขาดทุนยับเยินแล้วครับพี่น้อง แม่นี่แหละ แม่นี่ก็ซื้อมามาเจ็ดหมื่นเลยครับแม่นี่ ท่านขายไปรอให้มันอ้วนก่อน รอเบิ่งฝนลงเดือนหกเดือนเจ็ดกัน สิอ้วนให้บ่งัวหลายตัวบ่ ไทยเห็นบรรยากาศไทยเล่นซื่อเด้พี่น้อง งัวของพี่ของน้องนี่แหละคนฟาร์มเป็นฟาร์มเลยสิครับ ฟาร์มงัวทั้งฟาร์มไก่ทั้งฟาร์มหมูอ้อมกันไปเบิดอยู่นี่ หน้าฝนฝนลงนี่บ่ต้องห่วง แมงวันครับ กางมุ้งกินข้าว ครับอยู่สถานการณ์ ทางเงินนะหญ้าก็เจ้าบ่เอิดครับ ทางกาฬสินธุ์ทางอุดร ต่างกันหลาย แต่หญ้านำข้างทางแต่หญ้าขึ้นเทิงหญ้าปลูกธรรมชาติ เพราะว่าหญ้าขึ้นธรรมชาติเทิงหญ้าปลูกเขาเจ้าบ่เอิดหญ้ากินเด้ ถ่ายเล่นไปซื่อเด้อพี่น้องผมบ่มีงัวขายบ่มี งัวสองสามมื้อแล้วผม ลงคลิปเล่นให้พี่น้องเบิ่งเล่นไปซื่อดอกครับ ว่างๆเลยมาแวะเบิ่ง ถ้าเขาเจ้าอยากขายครับเขาเจ้าก็อยากขายอยู่แล้วก็มันถือเขาเจ้าก็เลยอดเอา บ่ได้ค่าบ่ได้หยัง ขายก็คือขาดทุนล่ะครับ เสียดายงัวงัวสดๆแม่ลูกแรกนะครับ กันไปอยู่ ผมเห็นหญ้าทางแถวอุดรกันเอา เอาไปใส่หญ้าบ่เกินสิบมื้อยี่สิบมื้อครับ อ้วนขึ้นเป็นตัวใหม่เลยว่าแม่ เล่มหญ้าเล่มขี้ดิน ครับ นี่หูดีจำที่พี่น้องนะ นะ โอ้โหครับ แล้วต้นทราบ กินเฟี้ยงแห้งกินมาม่าแห้งพอได้เล่มพอได้โยเป็นประทั่งกับหญ้า ย่ามเว้นก็เจ้าเจียวเฟี้ยงก้อนลงมาไว้ มาใหญ่ไว้หาก้อนสิบก้อนครับ ควายมันได้กินครับ ก็อยู่ได้ครับพี่น้อง ขายให้พี่น้องชาวงัวเบิ่งได้อครับเนี่ยคนรักงัวครับ บ่มีงัวขายก็สิมาทายเล่นของพี่ของน้องอะของพี่ชายครับ ครับ นี่ล่ะ นี่เบิ่ง ครับพี่น้อง ถ้าเห็นบรรยากาศมันแห้งมันแรงหลายเขาตกทางอื่นเขาตก ของของมาตกพัดผ่านนี่นะห่างกันหาโลสิบโลนี่ไหมตรงนี้คืออย่างนี้เลย ขี่ไล่ไล่ มาตะล่มเลยครับผม เอาครับพี่น้อง ครับผม ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ